สวัสดีปีใหม่ครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหดหวีดสยองหลังจากที่คุณผู้ชมได้พักผ่อนเนื่องในเทศกาลปีใหม่อันยาวนาน เรื่องราวที่เราจะนำเสนอคุณผู้ชมในคืนนี้มีอะไรบ้างไปชมตัวอย่างพร้อมๆกันครับ
แล้วก็ถือไม้ออกมาขวางไม้หน้าสามแล้วพอมองไปข้างทางที่พวกก็อยู่สามสิบกว่าคนเนี่ยคนก็ถือนู่นถือนี่รู้สัญชาตญาณรู้ว่ามันต้องมีเรื่องแน่ๆ
เหมือนกับมีคนคอยจ้องเราอยู่คอยดูเราอยู่คอยเหมือนอยู่อยู่ใกล้ๆเราอ่ะมังเวงยังไงไม่รู้อ่ะ
เรื่องราวทั้งหมดเหล่านี้เราคัดสรรมาเป็นพิเศษเพื่อคุณผู้ชมทุกท่านจะได้หลีกห่างปรากฏการณ์โหดหวีดสยอง ช่วงหน้ากลับมาพบกันแบบเต็มๆครับ คุณผู้ชมครับ ข่าวครึกโครมที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ เมื่อศาลชั้นต้นพิพากษาประหารชีวิตนายแพทย์วิสุทธิ์ผู้ต้องหาในคดีฆ่าหันศพแพทย์หญิงภัสพร ถือเป็นหนึ่งในหลายคดีของผู้ที่ได้ชื่อว่าแพทย์แต่ก่อเหตุสะเทือนขวัญ ฆาตกรรมผู้อื่น จนถึงแก่ความตาย คืนนี้เราจะขอนำเสนออีกหนึ่งคดีที่เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นั่นก็คือคดีฆาตกรรมหมอออมแพทย์หญิงพัฒนันชัยวงศ์ ถูกแฟนหนุ่มซึ่งเป็นนายแพทย์ฆ่าและเผาพร้อมรถเก๋งที่จังหวัดแพร่ คดีสะเทือนขวัญครั้งนั้นเป็นอย่างไรขออนุญาตนำท่านผู้ชมย้อนอดีตไปสัมผัสพร้อมกันครับ
ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า บนเส้นทางสายเด่นชัยอุตรดิตถ์ระหว่างหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด มีผู้พบรถเก๋งยี่ห้อนิสสันเซนทราทะเบียน หกสามหก เชียงราย เกิดไฟลุกไหม้เหลือแต่ซาก ภายในตัวรถตรงเบาะนั่งพบร่างของผู้เสียชีวิต ถูกไฟเผาครอก เหลือแต่โครงกระดูก จากเหตุที่ดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุจนเมื่อมีการตรวจสอบพื้นที่และอาศัยเพียงทะเบียนรถแกะรอยเพื่อหาเบาะแสของคดีก็พบว่าเหตุสะเทือนขวัญครั้งนี้เป็นการฆาตกรรมอำพรางและผู้เสียชีวิตก็คือแพทย์หญิงพัฒนันชัยวงศ์หรือหมอออมแพทย์หญิงอนาคตไกลจากโรงพยาบาลปงจังหวัดพะเยา
ตำรวจก็มาเข้าบ้านมาตำรวจไปถามผู้ใหญ่บ้านนะถามแล้วก็ ว่าอัน บ้านนี้มี จื่อพิสมัยก็มีอีกค่ะเป็นมีลูกก็อย่าถามผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านบอกว่ามีมีลูกสาวเป็นหมอนะเป็นแพทย์หญิงเขาก็ตกใจเขาก็ รีบมาเนี่ย มานี่เขาบอกว่ารถไฟไหม้ อยู่เด่นเด่นใจเนาะ ไปที่เกิดเหตุเนี่ย ก็พากันรีบไปกันกับญาติก็ไปที่โรงพักเด่นใจอ่ะ ผู้กำกับก็ เอาสร้อยกับผ้าอังพอเออใช่ละไอ้เนาะลูกสาวไอ้เนาะก็ส่งไปที่โรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่ละ ไปตรวจ ดี เอ็น เอ นะนั่นนะคนก็บอกบังพอ อาจารย์บอกดูไม่ได้นะแม่แม่ดูไม่ได้แม่ทำใจไม่ได้เนี่ย
ซึ่งหลังการสืบค้นหาเบาะแสการเสียชีวิตของแพทย์หญิงพัฒนันหรือหมอออมก็พบว่าผู้ที่ทำร้ายและฆาตกรรมเธออย่างโหดเหี้ยมนั้นก็คืออดีตแฟนหนุ่มนายแพทย์สรชาติสิริโชติซึ่งเขาให้การรับสารภาพอย่างหมดเปลือกว่าเหตุที่ทำไปเนื่องจากมีปากมีเสียงกันและโมโหที่แพทย์หญิงพัฒนันโทรศัพท์ไปเยาะเย้ยแฟนสาวของตนถึงที่กรุงเทพจึงบันดาลโทสะบีบคอจนเสียชีวิตบนรถและโทรศัพท์ไปเรียกแฟนสาวให้มาร่วมกันวางแผนทำลายศพโดยจัดฉากนำศพผู้ตายใส่ในรถของตัวเองแล้วใช้น้ำมันราดจุดไฟเผาและรีบขับรถกลับทำทีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จากการสอบสวนใน ญาตินะครับสอบสวนญาติหรือสอบสวนทาง มารดาของคุณแม่ของแพทย์หญิงพัฒนันเนี่ยได้ทราบว่า สาเหตุเนี่ยก็คือน่าจะมาจากเรื่องที่ หึงหวงกันนะครับเพราะทราบว่า ทางคุณหมอพัฒนันหรือแพทย์หญิงพัฒนันเนี่ยได้ชอบพอกับหมอสรชาตินะครับซึ่งเป็นแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลพุชินราชกันนะครับ แต่ หลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่เนี่ยก็ได้มีปัญหาทะเลาะกันเป็นประจำนะครับ จนแพทย์หญิงพัฒนันเนี่ยก็ต้องทำเรื่องย้าย ครับออกจากโรงพยาบาลพุชินราชไปทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลปงเราทราบว่า ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมเนี่ยนะครับเมื่อปี สี่ห้า เนี่ย ทางคุณแม่ของแพทย์หญิงพัฒนันเนี่ยให้การว่า แพทย์หญิงพัฒนันเนี่ยได้โทรมาบอกว่าในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะไม่กลับบ้านนะครับพอหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีการติดต่อมานะครับ แต่ต่อมาเนี่ย ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ทางมารดาของแพทย์หญิงพัฒนันก็ได้ทราบเหตุว่ามีรถยนต์ถูกเพลิงไหม้ก็จึงเดินทางไปดูนะครับและจนทราบว่าเป็นบุตรสาวของตัวเองนะครับก็ได้ให้การในรายละเอียดกับทางพนักงานสอบสวนในเบื้องต้นนะครับซึ่งนำมาเชื่อมโยงสู่ทาง พิษณุโลกนะครับก็คือพบว่า แพทย์หญิงพัฒนันเนี่ยได้ออกจากโรงพยาบาลเนี่ยเดินทางมาที่จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งจากการสอบสวนปากคำพยานนะครับซึ่งเป็นแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาล พุชินราชเนี่ย ให้การว่าในวันที่ ยี่สิบหก เนี่ย ได้พบเห็นแพทย์หญิงพัฒนันกับนายแพทย์สรชาติเนี่ยอยู่ด้วยกันที่โรงพยาบาลแต่ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยหายไปนะครับจนกระทั่งมีการ พบว่า ถูกฆาตกรรมเราได้จากการสอบสวนนะครับ โดยอาศัยจากข้อมูลในเรื่องของการใช้โทรศัพท์นะครับเราพบ มีความผิดปกติหลายอย่างนะครับเราวิเคราะห์จากพยานบุคคลนะครับแล้วก็วิเคราะห์จากเอกสารรวมทั้ง พยานวัตถุต่างๆที่เราตรวจค้นพบได้เนี่ยนะครับทำให้ทีมสืบสวนเนี่ยเชื่อว่า ผู้ที่ กระทำความผิดในคดีนี้เนี่ย เป็น นะครับคุณหมอสรชาตินะครับ
จากความสูญเสียในครั้งนั้นผู้ที่เป็นพ่อและแม่ของแพทย์หญิงพัฒนันแทบใจสลายรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างโหดเหี้ยมกับบุตรสาวเพียงคนเดียวที่พวกเขารัก
โกรธมากเลยทำใจไม่ได้เลยเห็นมันอะ ก็ตอนนั้นก็ ต่อหน้าเขาเลย <laughs> ใช้เท้าถีบไปเนาะโมโหเนาะ แค้นทั้งแค้นทั้งเนี่ยทั้งทั้งที่มันก็เคยมาบ้านเนี่ย หมอนั่นน่ะ ไม่น่าจะทำเลยเนาะ ก็รู้ว่าเรามีลูกคนเดียวอย่างเงี้ยนะ มันไม่น่าจะเกิดเลยอ่ะ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเกิดเรื่องเนี้ยคิดสักหน่อยเลยอะ คิดว่า มีลูกคนเดียวอะจบมาละได้เลี้ยงแม่ได้อยู่เนาะได้เลี้ยงดูแม่อย่างเงี้ย แม่อยู่ทุกวันนี้ก็เหมือนตายทั้งเป็นอย่างเงี้ย
สำหรับในคดีเรื่องนี้นะครับทางพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอเด่นชัยเนี่ยได้สรุปสำนวนการสอบสวนนะครับ แล้วก็เสนอให้กับทางพนักงานอัยการจังหวัดแพร่นะครับทราบว่าคดีเนี่ยอยู่ในระหว่างการพิจารณาคดีของศาลจังหวัดแพร่อยู่คดีเรื่องนี้เนี่ยเป็นคดีที่พนักงานสอบสวนเนี่ยรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็สอบพยานไว้หลายปากนะครับแต่ก็คงจะพิจารณาคดีโดยเร็วนะครับ
เรื่องราวในครั้งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งคดีสำคัญที่เกิดขึ้นกับผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นหมอกระทำความผิดอย่างโหดเหี้ยมฆาตกรรมคนอื่นจนถึงแก่ความตายและท้ายที่สุดก็ต้องได้รับโทษตามความผิดที่กระทำตามกระบวนการของกฎหมายต่อไป